ดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้รีวิวเป็นงานกับกระโปรงแล้วกันนะคะ กระโปรงแม่ค้าจะแยกเป็นแบบแฟชั่นแบบลวดลายกับกระโปรงแนวทำงาน เดี๋ยวนี้ขอลงเป็นแนวลวดลายแฟชั่นที่แบบเราใส่ทั่วไป เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นอีกคลิปนึงจะเป็นแนวแบบ ใส่ทำงานได้สีเรียบๆสาวออฟฟิศเนาะเนี่ยค่ะ ตัวอย่างกระโปรงเนาะทุกตัวจะมีไซส์นะคะแม่ค้าทำไซส์แต่อันนี้ขอรวมๆแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปใหม่แยกไซส์ให้ อัดพีซเลยนะคะ ที่ ในหัวโพสต์ขายส่งเลยค่ะ นี่จะเป็นแบบแฟร์รวมไป กระโปรงยาว cotton อันนี้แบบใส่ทั่วไปแฟชั่นเนาะ กระโปรงนะคะ นี่ค่ะ งานมันมีเยอะนะคะ เอวสูง25 26เป็นกระโปรงนะคะ ให้ดู pattern เขาสวยเอวสูง รีบเบาเสียงให้หมามีหน่อยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวรวมให้ดูเลย อันนี้ก็จะเป็นแนวกระโปรงสาวเขา ผ้าทอ ผ้าไทยเหรอค่ะถ้าแยกประเภทเนาะ มันมีทุกแนวเลยกระโปรงนักศึกษากระโปรงลายกระโปรงใส่ทั่วไป มีหมดนะคะอันนี้คือให้ดูตัวอย่างงาน นี่ค่ะ ใส่สั้นใส่ยาวมีทุกตัวมีไซส์นะคะลูกค้าแล้วเดี๋ยวจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งให้ดูไซส์แล้วกัน แสงจะจ้านิดนึง pattern เขามินิมอลสีครีม แบบแหวก เป็นชั้นมีซิปแฟชั่นทั่วไปจะเป็นแนวออกงานจะเป็นแนวแบบใส่ชิลมีหมดนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนผ้าแก้ว หรือไหมอิตาลีอ่ะแบรนด์นะคะอันนี้จะเป็นสีเขียวม้านะคะน้อยให้ดูแนวรวมๆแล้วเดี๋ยวจะแยกแบบให้ชัดเจนว่าไซส์อกเอวเท่าไหร่อัดพีท นะดังนั้นใครชอบแนวไหนแจ้ง งานขายส่งมันมีเยอะปีกมีนะคะเดี๋ยวจะพยายามลง รูปให้เลือกราคาปลีก เนี่ย สั้นยาวพีทแนวออฟฟิศแนวมีหมดอันนี้ก็จะเป็นแบบ สามสีกากี จะเป็นแนวนี้ บานๆนิดนึง เวทอันนี้ดอก สีฟอง นี่ค่ะแนวทำงานเดี๋ยวแบบมิโก้ เดี๋ยวทำคลิปให้ดูตัวอย่างนะคะงานมันมีเยอะกว่าในนี้นะคะเพราะว่าสไตล์ใครสไตล์มันบางคนชอบดอกบางคนชอบเรียบบางคนชอบสีสันแบบเราไป adapt match เอาเนาะ น้อยให้ดูอาจจะได้ยินเสียงเด็กเล่นเกมนิดนึง นี่ค่ะ จะรีวิวให้นานแล้วแต่ไม่ได้รีวิว <laughs> ไม่มีเวลาบอกเพราะลูกค้าทาง Shopee ตอนนี้มาเยอะขายส่งด้วยของานปลีกด้วยดูงานเนาะเพราะน้องจะพยายามรวบรวมคลิปให้ดูแบบนี้ค่ะแล้วก็จะส่งให้ดูอย่างกางเกงอย่างเป็นเสื้ออย่างเป็นเอี้ยมเนี่ยก็จะแยกเป็นไซส์แล้วเวลาลูกค้าขอดูอะส่งให้เขาดูไวไง อันนี้สวยเสียงดังนิดนึง โอเคค่ะเนี่ย ตอนนี้ก็ยังมีลูกค้าทักของ Shopee แล้วถึงจะพยายาม ทำเป็นคลิปอย่างเงี้ยให้ดูงานหลากหลายเนาะว่าที่ร้านมีงานอะไรบ้างคิวจัมเดทยังไม่ได้ทำเลยค่ะคิวกระโปรงนะงานเอี่ยมเข้ามาอีกนะงานเอี่ยมเหลือไม่เยอะเดี๋ยวจะรวมทีเดียวค่ะ อันนี้ก็ขอเป็นคิวกระโปรงก่อน กางเกงก็ดูย้อนได้กระโปรงโอเคสี วีโอเบาเนี่ยถ้าเป็นแฟชั่นพวกโปรงแบรนด์มีหมดเนาะใครอยากได้แนวประมาณไหนเนี่ยเวลาอยากได้งานถ้าเกิดว่าเป็นงานขายส่งนะคะส่งรูปแนวแล้วกันเนาะเวลาเราคัดงานเราก็จะคัดงานให้คล้ายๆกับที่ลูกค้าส่งมาค่ะ สวยเลยเนี่ย ส่งรูปมาหรือขอแนวมานะดังนั้นถ้างานขายส่งถ้าพูดชัดเจนก็จะได้งานถูกใจไปนะถ้าแบบแจ้งไม่ชัดเจนแม่ค้าจะเดาแบบได้แค่50-50แต่มามีไป อันนี้ส่งทำงานซีฟงพีพีเอลสูงเอลต่ำมีงานปงงานป้ายมีหมดนะคะ นะนี่อย่างตัวนี้ลูกไม้ คือแม่ค้าไม่ได้แบบเลือกสวยมาเลยนะหยิบในกองมาเลยนะคะ หยิบที่ทำไซส์เสร็จงานลงมา โอเคค่ะ เนี่ยสกอตบาย ฮานาโกะ สม็อกหลัง อันนี้คือรวมแนวนะคะจะกลุ่มทำงานจะแยกเป็นโทนให้เลยจะเป็นโทนเรียบร้อยเนาะโทนสีแบบสีสุภาพมันจะอยู่อีกกองนึงนะแต่เนี้ยแม่ค้าที่แบบแฟชั่นรวมมานะคะมันมีหลายกองจังหวะเจอตัวไหนสวยจ๋าก็จ๋าเลยนะ เนี่ยค่ะเนี่ยแบบกึ่งยีนเอวสูงเลยนะเนี่ยค่ะ นี่แบบ ยาวอันนี้จะกลุ่มอันนี้จะเป็นกลุ่มมินิมอลโทนเขาจะชอบแนวนี้ค่ะ นี่ค่ะดังนั้น อัดพีชนะคะอัดพีชนักศึกษาก็มีนะคะ อันนี้ก็เก่งลงมากแต่ก็จะเป็นกางเกงทรงกระโปรงเป็นซีฟองนะช่วงขาเขาถึงนี้แล้วก็ซับยาวนี่ ก็เลยกองทำไซส์หมดแล้วค่ะเหลือแยกไซส์เนาะ น้อยจะพยายามทำให้ตาม กางเกงกระโปรงเนี่ย ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมด เดี๋ยวมามีไปครับเนี่ยดอกใส่ทำงานออฟฟิศเอวสูงเอวต่ำมีหมด ลวดลายมีหมดโอเคค่ะมัน5 นาทีเดี๋ยวเอากล่องนี้หมดแล้วกัน นี่ค่ะ สีม่วงแฟชั่นอ่ะลูกไม้ใส่ทำงานได้อันนี้แต่น้อยเลยคัดแยกว่าเป็นกลุ่มแฟร์นิดนึงอันนี้ยีน มีกระเป๋าสองข้างทรงไซส์มีหมดทุกตัวค่ะ ทักได้เนาะแม่ค้าทำไซส์หมดเรียบร้อยละหายไปนานคือจะอยู่กับกองผ้ากับไซส์อ่ะตัวนี้ด้านหลังผูกโบ โน่น ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ดอกนิดนึงลาย ยืดหยุ่นนะคะ ละ เดี๋ยวงานยีนมาอีกงานแฟร์อีกนะคะก็จะทำเป็นคลิปอย่างนี้ค่ะเพราะว่าลูกค้าจะทักถามตลอดไง เราจะมีข้อมูลอยู่ในมือถือส่งปุ๊บปุ๊บให้ดูมั่นใจรับงานแบบไหน สไตล์ไหนขอเสื้อแฟชั่นมีหมดทุกอย่างอันนี้คือกระโปรง แนวกระโปรงนะคะขายส่งตามที่โพสให้ดูเลยค่ะเลทยังไงเนี่ยอัดพีชแนวนี้จะมีสีดำนักศึกษาสีกรมสีดำมีหมดแนวนี้มีหมดเนี่ยลูกไม้ อันนี้แนวน่ารักน่ารัก กระโปรงมีทุกแนวค่ะ อันนี้อย่างนี้ก็จะเป็นแบบน่ารักน่ารัก เดี๋ยวรอเป็นวิดีโอตามไซส์นะคะแต่ตอนนี้ขอรวมก่อนเพราะว่าตามไซส์ก็จะนานอันนี้จะสวยรูดเอว แบบแนวแบบทำงานใส่ โอเคค่ะขอจบคลิปนี้ก่อนเนาะลูกค้ามันยาวละ